งานตลาดน้ำอาริยะ คืนชีวิตแม่มูล ปี 2556 ด้วยสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาอุบลราชธานี ร่วมกับหมู่บ้านชุมชนราชธานีอโศก และเครือข่ายชุมชนชาวอโศกทั่วประเทศ ได้ร่วมกันจัดงาน ตลาดน้ำอาริยะ คืนชีวิตแม่มูล ปี 2556 ซึ่งเป็นการจัดตลาดอาริยะครั้งที่ 34 ตลาดอาริยะคือการขายของในทฤษฎีบุญนิยม ระดับที่ 3 คือการขายสินค้าขาดทุน ยิ่งขาดทุนได้มาก ยิ่งเป็นกำไรมาก ตามแนวคิดระบบบุญนิยม และตรงกับพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานว่า Our loss is our gain หมายถึงการขาดทุนของเราเป็นการได้กำไรของเรา และในปี 2556 นี้ ได้กำหนดวันจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ 13-15 เมษายน 2556 และได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบในการจัดงานให้เป็นตลาดน้ำอาริยะ โดยจัดทำโครงการคืนชีวิตแม่มูลขึ้น เพื่อเป็นการพลิกฟื้นคืนวิถีชีวิตลุ่มน้ำมูลให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ส่งเสริมให้มีการสัญจรทางน้ำ โดยการใช้เรือยนต์ เรือท้องแบน เรือเล็ก เรือพาย โดยมีการจำหน่ายสินค้าและอาหารในเรือเอี้ยมจุน บริเวณท่าน้ำหน้าสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาจังหวัดอุบลราชธานี และบนบกอีกจุดหนึ่ง คือบริเวณหาดแนมตะเวน ริมฝั่งแม่น้ำมูล หมู่บ้านชุมชนราชธานีอโศก โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการดังนี้ 1. เพื่อให้ประชาชนได้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาต่ำกว่าทุน 2. เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ โดยการใช้เรือสัญจรในแม่น้ำมูลเป็นหลัก 3. เพื่อเป็นการปลุกกระแส ฟื้นคืนวิถีชีวิตลุ่มน้ำมูล โดยการเพิ่มช่องทางคมนาคมทางน้ำไปยังสถานที่ต่างๆ ซึ่งเป็นทางเลือกระหว่างทางบกและทางน้ำ ในงานตลาดน้ำอาริยะคืนชีวิตแม่มูล มีกิจกรรมต่างๆ ดังต่อไปนี้ ช่วงเช้าของทุกวันมีการตักบาตรตามประเพณีปีใหม่ไทย ตลาดอาหารจำหน่ายอาหารจานละ 1 บาท ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ตลาดสินค้า จำหน่ายสินค้าราคาต่ำกว่าทุน เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ตลาดผักสดไร้สารพิษ ให้ผู้มาร่วมงานเลือกซื้อผักสดๆ จากแปลงปลูกผักได้ในราคาบุญนิยม มีเรือยนต์ เรือท้องแบน รับส่งผู้โดยสารฟรี จากท่าเรือหน้าสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาอุบลราชธานี ไปยังหาดแนมตะเวน หมู่บ้านราชธานีอโศก มีเรือเวทีชาวบ้าน การแสดงบันเทิงและสาระความรู้ต่างๆ มากมาย ตลาดอาริยะเป็นงานประจำปีที่จัดขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเผยแพร่เศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นวิถีการค้าขายที่ไม่หวังผลกำไร ไม่ฉวยโอกาส เอารัดเอาเปรียบขูดรีดผู้ซื้อ ขณะที่ผู้ขายได้รู้จักการให้และการเสียสละ ฝึกฝนให้ตนเองลดละกิเลส ไม่โลภมาก และแสดงน้ำใจต่อผู้อื่น และเพื่อให้ชาวบ้านทั่วไปได้เลือกใช้สินค้าราคาต่ำกว่าทุน เป็นการให้ของขวัญแก่ประชาชนในเทศกาลปีใหม่ไทย
คุณอาคะเหตุใดจึงเลือกสัญจรทางเรือคะ
มันสะดวกดีครับผม แล้วก็ได้ชมวิวธรรมชาติตามลำแม่น้ำด้วยครับผม
เพราะว่ามันไกลไกล
มันสะดวกแล้วมันใกล้นะคะ แล้วก็อยาก
ใกล้บ้าน
ได้บรรยากาศนั่งเรือมาดูแล้วจะได้เห็นวงดนตรีค่ะ เพราะถ้ามาทางรถมันต้องเดินเข้ามาอีกไกลแล้วรถก็ติดนะคะ
ผมก็เป็นคนวารินครับ
ค่ะ แล้วก็เหตุใดจึงเลือกสัญจรทางเรือคะ
ผมยังไม่เคยนั่งเรือเลยครับ เกิดมาเพิ่งเคยนั่งครั้งแรกครับ แม่น้ำมูลเรานี่เอง
จากการที่ได้จัดงานตลาดน้ำคืนชีวิตให้แม่มูล ก็ได้ทำให้ประชาชนส่วนหนึ่ง ได้มาให้ความสำคัญกับแม่น้ำมูลมากขึ้น ชาวบ้านบางส่วนที่มาซื้อสินค้า ได้นั่งเรือที่ทางเราจัดให้ฟรีทั้งไปและกลับ ระหว่างเจ้าท่ากับริมมูล บางรายก็นำเรือมาเอง เพื่อมาซื้อสินค้า บริเวณตลาดอาริยะริมฝั่งมูล ความมีชีวิตของแม่มูลก็ได้เริ่มเกิดขึ้นบ้างแล้ว ตามเป้าหมายที่ได้วางไว้ โดยเดินตามทางสายน้ำแม่มูล ซึ่งเป็นสายธารแห่งการให้ อันไม่หวังผลตอบแทนใด ๆ ดังนั้น ชาวหมู่บ้านชุมชนราชธานีอโศก และพี่น้องชาวอโศกทั่วประเทศ จึงได้จัดงานตลาดอริยะปีใหม่สงกรานต์เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที ต่อแม่มูล เพื่อรู้จักการให้ที่ไม่หวังผลตอบแทน ดังแม่มูล แล้วชีวิตแม่มูลก็ได้กลับคืนมาอีกครั้ง เมื่อเราเริ่มให้ความสำคัญ ทั้งรูปธรรมและจิตวิญญาณกับสายน้ำแห่งนี้ อันเป็นไปตามวัตถุประสงค์ 3 ประการของงานตลาดน้ำตลาดอาริยะปีนี้อย่างครบถ้วนทุกประการ ดังนี้ ประการที่ 1 เพื่อให้ประชาชนได้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาต่ำกว่าทุน ประการที่ 2 เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ โดยการใช้เรือสัญจรในแม่น้ำมูลเป็นหลัก ประการที่ 3 เพื่อเป็นการปลุกกระแส ฟื้นคืนวิถีชีวิตลุ่มน้ำมูล โดยการเพิ่มช่องทางคมนาคม ทางน้ำไปยังสถานที่ต่างๆ ซึ่งเป็นทางเลือกระหว่างทางบกและทางน้ำ แม่มูล จึงได้ฟื้นคืนชีวิตอีกครั้งในงาน